สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ วินนอนกำลังหลับ เอาคืนครับ
ดันเต้เอ้าดันเต้มาเปิดข้ามมาให้
จัดไปจัดไป
ยุงโดนบีบแล้ว กลับมาได้ครับเด็กเลอร์เสียบอลลูกนี้ครับเป็นลูกทุ่มของโวลส์บวก ยูทุ่ม ติดครับแต่ยังดักได้ ขึ้นมาใหม่ยุงไหลทะลุขึ้นมาจะให้ชูเล่ แต่ลูกบินครับคืนหลังไป เปิดสวนกลับขึ้นมาครับตะแก
เฉียบไปเฉียบไป
<laughs>
พี่นัทพี่นัท
เอ้ยวินนอน
เหี้ยเสื้อมึงอะ
เฮ้ยมึงกล้องเนี่ยเฮ้ย
เออเออ รู้สึกยังไง พี่น้องครับรู้สึกยังไง
เดี๋ยววินนอนไหนสัมภาษณ์
ถึงหู
วินนอนสัมภาษณ์ก่อนรู้สึกยังไง
รู้สึกยังไง
ให้มึงสัมภาษณ์ต่อ